คิดยังไงฮะถึงมาทำธุรกิจออนไลน์ตรงนี้ และช่วงที่เริ่มทำตอนนั้นก็คือมีคนอื่นมาช่วยไหม
ไม่มีเลยค่ะทำคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เหมือนเราก็หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเป็นหลักเลยอะค่ะ เพราะว่าเราอยู่บ้านใช่ป่ะ แล้วเขาก็จะมีพวกเว็บไซต์ที่เขาแบบ คือแพทจะชอบเรียกว่าไอ้หนุ่มอินเดีย ที่เขาจะบอกว่าทำคลิปยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงมาสอนเราว่าเธอจะ set up Shopify เธอตั้งชื่อตรงนี้ เธอลิงก์โดเมนตรงนี้นะ เธอสร้าง add product ตรงนี้อะไรเงี้ย ก็คือเราก็ดูตามเขาไปเป็น step step ไปเลยอะค่ะ มันเหมือนช่วงนั้นน่ะ TikTok เราเราไปดูพวกแบบว่า life coach เลยว่าเขาบอกว่าเนี่ยนะยุคนี้นะคนเราเขาไม่ได้ดูโฟกัสแค่สิ่งของ แบบถ้าเรามานั่งขายขายแต่คนเขาไม่ได้สนใจเราต้องมาขายตัวตนเราด้วยเราก็เอ้ยเราทำคลิปขายตัวตนด้วยดีกว่า เราก็แบบว่าเขาเรียกว่าถ่ายคลิปไปกินไปเที่ยวชีวิตของเราที่นี่ด้วย
อืม
ปรากฏว่าอันนั้นน่ะมันดันปังกว่าคลิปขายของอะ ใช่
อ้าว
มันกลายว่าแบบไอ้คลิปที่เราแบบว่าชวนคนไปกินไปเที่ยวที่นู่นที่นี่อะคนดูเยอะคนแชร์เยอะแล้วคนน่ะมาจำได้จากตรงนั้น
เรามีคำแนะนำอะไรให้สำหรับท่านผู้ฟังบ้างว่า นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทำ
เอาขออนุญาตเปิดโพยนะ <laughs> ที่อันนี้คือแพทพูดในมุมของคนที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแพทค่ะ
คิดยังไงฮะถึงถึงมาทำธุรกิจออนไลน์ตรงนี้
อ่าคือเอาจริงๆเริ่มต้นเลยนะคือมันเริ่มต้นจากช่วงโควิดล็อกดาวน์ตอนนั้นแพทเหมือนตกงานพอดีอะไรเงี้ยตอนนั้นแพทอยู่ที่เมลเบิร์นแล้วเราเหมือนไม่รู้จักใครเลยเพราะว่าแพทเพิ่งย้ายมาอยู่เมลเบิร์นได้ไม่กี่เดือนแล้วมันก็เกิดล็อกดาวน์ใช่ไหมคะช่วงปีสองพันยี่สิบอะไรเงี้ยถ้าทุกคนจำได้แล้วเมลเบิร์นมันคือแบบมัน hard lockdown มากแบบห้ามออกจากบ้านห้ามไปไหนห้ามทำอะไรทั้งสิ้นออฟฟิศทุกอย่างปิดหมดเราก็แบบเอ้ยไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วเรากลับบ้านไม่ได้ตอนนั้นนะเพราะว่าถ้าถ้าทุกคนจำได้นะคือตอนนั้นตั๋วเครื่องบินกลับไทยมันก็หาไม่ได้หรือต่อให้หาได้อะเขาก็จะให้คนที่อ่าเรียกว่าอะไรเหมือนมีความจำเป็นมากกว่าเราซึ่งเราอะไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบต้องกลับไม่กลับไม่ได้เราไม่ใช่นักเรียนหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะเราก็เลยจำเป็นต้องอยู่ต่อแต่ว่าถามว่าถ้าจะอยู่ต่อเราอยู่ต่อทำอะไรเราก็เลยเริ่มเหมือนหาของมาขายก่อนซึ่งก็เป็นของที่เราแบบมีอยู่แล้วนั่นแหละค่ะก็คือตอนนั้นแพทใช้อาแพทมี clip on earring ที่ซื้อมาเราไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาแบบถ่ายรูปแล้วก็ทำเว็บขายดู
อืม แล้วตอนนั้นเนี่ยเรามีงานประจำทำอยู่ไหม
ตอนนั้นตอนที่เริ่มต้นมาทำเว็บเนี่ยก็คือไม่มีงานประจำแล้วใช่แพทก็เลยเริ่มต้นที่จะมาอยู่บ้านแล้วก็เริ่มทำเว็บไซต์แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือทำเองหมดเลยนะเริ่มต้นแบบหาข้อมูลเองทำอะไรเองหมดเลยเพราะว่าเราอยู่บ้านเฉยๆเราเราออกไปไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม แล้วช่วงที่เริ่มทำตอนนั้นเนี่ยคือมีคนอื่นมาช่วยไหมหรือหรือเราคนเดียวทั้งนั้น
ไม่มีเลยค่ะทำคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็เหมือนเราก็หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเป็นหลักเลยอะค่ะเพราะว่าเราอยู่บ้านใช่ป่ะแล้วเขาก็จะมีพวกเว็บไซต์ที่เขาแบบคือแพทจะชอบเรียกว่าไอ้หนุ่มอินเดียที่เขาจะบอกว่าทำคลิปยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงมาสอนเราว่านี่นะเธอเธอจะ set up ตอนนั้นแพทใช้ Shopify เธอจะ set up Shopify เธอตั้งชื่อตรงนี้เธอลิงก์โดเมนตรงนี้นะเธอสร้าง add product ตรงนี้อะไรเงี้ยก็คือเราก็ดูตามเขาไปเป็น step step ไปเลยอะค่ะ
ครับผม ช่วงที่เริ่มแรกเนี่ยสามารถขายได้เลยไหม หรือว่าใช้ระยะเวลาในการไต่เต้าตัวเองจนแบบว่าสินค้าขายได้ดีเนี่ยนานไหม
ก็เอาถ้าเริ่มตั้งแต่วันที่แพทเริ่มอ่าเขาเรียกว่าจดทะเบียนธุรกิจใช่ไหมคะแล้วก็ทำจดเว็บไซต์ไปจนถึงวันที่เราเริ่มเปิดขายคือตอนช่วงเราสร้างเว็บไซต์อะเว็บไซต์มันยังล็อกอยู่มันยังไม่ได้ออนไลน์ถูกปะลูกค้ายังกดซื้อไม่ได้แล้ววันแรกที่เรากดเปิดออนไลน์จำได้เลยช่วงนั้นประมาณช่วงต้นเดือนตุลาปีสองพันยี่สิบเราเปิดตอนเช้าแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นนึกออกป่ะเราก็ไปดูซีรีส์ทำนู่นทำนี่ทำนั่นกลับมาเช็คอีกทีตอนเย็นออเดอร์แรกเข้าแล้วตั้งแต่วันแรกที่เปิดเว็บไซต์เลยแล้วเราคือตกใจมากเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่ามันจะเร็วขนาดนั้นนะคือมันเร็วถึงขั้นที่ว่า packaging ที่เราจะส่งของให้ลูกค้าพวกกล่องเกิ่งอะไรคือยังไม่มีเลยอ่ะเพราะเราคิดว่าเราเปิดไปก่อนเว้ยถ้ามันขายได้เราก็เดินไป Officeworks แล้วไปซื้อกล่องมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดี
ใช
กับสำหรั่บธุรกิจที่เราเริ่มก่อตั้งเอง
ค่ะ
ชื่อแบรนด์ว่า
เอา Victoria's Closet and Co ค่ะ
ครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังดำเนินการอยู่
ใช่ยังค่ะอยู่เข้าปีเกือบเข้าปีที่ห้าแล้ว
ปีที่ห้าแล้ว
ค่ะ
และปัจจุบันนี้ก็คือมีได้ข่าวว่ามีออฟฟิศเป็นของตัวเองแล้วเรียบร้อย
ใช่ใช่ก็จริงๆแล้วออฟฟิศเนี่ยคือเปิดมาได้อ่าปีเนี้ยปีที่สามแล้วเขาจะเข้าปีที่สี่แล้วคือแพทเริ่มเปิดออฟฟิศตั้งแต่ปีที่สองแล้วค่ะเพราะว่าของมันไม่มีที่ให้เก็บอะแล้วตอนแรกๆที่แพททำอะแพททำที่ห้องที่บ้านใช่ไหมคะแล้วของมันก็เริ่มแบบกองข้างเตียงจนเราแบบคือมันฝุ่นมันอะไรด้วยคือมันไม่สามารถอยู่ในห้องนอนได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจไปเช่าออฟฟิศอยู่เพื่อหลักๆคือเพื่อจะเก็บของนั่นแหละค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้มีมีพนักงานช่วยทำงานด้วยไหมครับ
มีค่ะมีพนักงานสามคนแล้วตอนนี้
โอ้ ก็ถือว่าเป็นกิจการเล็กๆที่เราสร้างขึ้นมาเองจากน้ำพักน้ำแรงจากตัวคนเดียวตอนนี้ก็มีลูกทีมแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสายงานที่ค่อนข้างประสบสำเร็จในชีวิตของเรา
จะเรียกว่าใหญ่ได้คือแพทคิดว่ามันยังไม่ได้ใหญ่ตามเป้าหมายที่เราคิดไว้แต่ถามว่ามันมันก็อยู่ได้มันสามารถเลี้ยงตัวเองได้จ่ายค่าแรงค่าเช่าพนักงานได้อะไรเงี้ยคือแพทรู้สึกว่ามันมันโอเคแล้วแหละอืม
ครับ ก็คือ cover ทุกอย่างได้โดยที่ไม่กินเนื้อตัวเอง
ใช่ใช่ ค่ะใช่
แล้วคิดว่าในทิศทางของของการดำเนินธุรกิจของเราเนี่ย
อืม
ในอนาคตข้างหน้า
ค่ะ
เราจะทำแบบนี้ต่อไปไหม มีอะไรใหม่ๆที่เราคิดว่าเราสามารถทำได้ดีมากยิ่งขึ้น
ก็จริงๆตอนเนี้ยแพทอะจะทำเว็บใหม่ขึ้นมาเพื่อขายอย่างอื่นเพิ่มแหละค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเหมือนเราอะเริ่มทำโมเดลแรกได้อะเราก็จะใช้โมเดลเดิมเนี้ยแหละในการแบบว่าทำเว็บไซต์หรือว่าทำ product ขึ้นมาใหม่แล้วก็ขายเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบว่าเป็นชื่ออื่นแล้วก็ product อื่นอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้คือเป็นแผนชาติเป็นต่อยอดแต่ว่าเราก็ใช้แบบ
คือต่อยอด
business business model เดิมเนี่ยแหละในการทำค่ะ
ถ้าเกิดอยากให้คำแนะนำสำหรับผู้ฟังที่คิดว่า
อืม
เฮ้ย ฉันอยากทำธุรกิจออนไลน์
อ่าฮะ
ปี สองพันยี่สิบห้า เราอยากมีกิจการที่แบบว่า เฮ้ย ทำแล้วแม่ง สตาร์ทอัพ แล้วได้ดีเหมือนคุณแพท
อ่าฮะ
เรามีคำแนะนำอะไรให้สำหรับท่านผู้ฟังบ้างว่า นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทำ
อืมเอาขออนุญาตเปิดโพยนะ อันนี้คือแพทอะดูมาเกี่ยวกับการอาจดเริ่มต้นทำธุรกิจที่ออสเตรเลียคือบอกก่อนว่าตอนที่แพทเริ่มต้นเนี่ยคือเราเริ่มต้นจากการหาข้อมูลเองอะไรเงี้ยคือซึ่งบางอย่างอ่ะมันไม่ได้ถูกต้องตั้งแต่ต้นอันนี้บอกก่อนแล้วเรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากให้คนที่คิดอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจเหมือนกันอ่ะเริ่มให้มันถูกตั้งแต่ต้นมันจะได้ดีกับตัวเขาด้วยแล้วก็ดีกับอนาคตเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งถ้าธุรกิจเติบโตขึ้นไปอ่ะเราเริ่มต้นจากพื้นฐานที่มันถูกต้องแล้วมันก็จะง่ายกว่ามันก็จะไม่ต้องมีอะไรกลับมาแบบ
แก้ปัญหา
เคลียร์ข้างหลังไม่ต้องกลับมาแก้ปัญหาอะไรประมาณนี้ค่ะทีอันนี้คือแพทพูดในมุมของคนที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ หลักๆเลยก็คือเราจะต้องศึกษากฎหมายก่อนเพราะว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรานึกอยากจะขายอะไรก็ขายได้เพราะว่าของบางอย่างมันก็เหมือนมีกฎหมายที่เข้ามาควบคุมอยู่อะไรเงี้ยค่ะคือเบื้องต้นเลยคือเราต้องไปศึกษาพวก consumer law อะไรเงี้ยว่าแบบอะไรทำได้ทำไม่ได้อะไรที่เราสามารถเคลมเข้าไปในเว็บไซต์ของเราได้เอายกตัวอย่างง่ายๆที่เมืองไทยเขาชอบทำกันอย่างเช่นแบบชอบขายครีมขายวิตามินอะไรเงี้ยซึ่งที่เนี่ยเราไม่สามารถพูดเคลมขึ้นมาลอยๆได้อะไรตรงเนี้ยก็แนะนำว่าก็ต้องศึกษาก่อนก่อนที่จะเริ่มต้นทำกิจการถูกไหมคะ ขั้นถัดไปก็คือพวกโครงสร้างธุรกิจอันเนี้ยแพนแนะนำให้ปรึกษานักบัญชีนะแต่ว่าหลักๆเลยคือเขาก็จะมีแบบเราจะทำเป็น sole trader ทำเป็น partner หรือว่าจะจดเป็น company ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปแพนก็เลยคิดว่าการที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยเราลองปรึกษากับนักบัญชีก่อนซึ่งมันไม่ได้ใช้เงินเยอะนะคะแบบอย่างนักบัญชีที่ออสเนี่ยเขาก็สามารถเหมือนขอเข้าไปคุยเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรจองขอปรึกษาเป็นรายชั่วโมงหรืออะไรพวกนี้ได้ซึ่งแพทคิดว่าอันนี้มันคือต้นทุนในการทำธุรกิจที่เราควรจะต้องลงทุนเพื่อที่จะให้ธุรกิจของเรามันแบบไปได้ดีอะไรเงี้ยค่ะที่ถัดจากนั้นก็คือแบบอ่าตั้งชื่อธุรกิจอะไรเงี้ยไปจดทะเบียนกับ
ครับ อืม ครับ
เอ เอส ไอ ซี แล้วก็จด เอ บี เอ็น อะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็จด จี เอส ที ซึ่ง จี เอส ที เนี่ยก็คือถ้าเทียบที่ไทยก็คือเหมือนอารมณ์จด แวตแต่ที่นี่เขาจะได้
ครับ
จี เอส ที ซึ่งแบบเราก็อาจจะต้องดูว่าธุรกิจที่เราจะทำเนี่ยมันจำเป็นต้องจด จี เอส ที มาซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีกฎของเขาอยู่ไม่แน่ใจเท่าไหร่เพดานก็คือต่อปีถ้าเรามีรายได้อ่าเขาเรียกอะไรยอดขายเกินเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ ครับ
เจ็ดหมื่นแปดพัน อะไรไปเช็คอีกทีนะคะทุกคน
<chuckles>
<laughs> ประมาณนั้นเราตามกฎหมายเขาบังคับให้เราต้องจดแต่ว่าถ้าต่ำกว่านั้นนะก็คือเป็นตัวเลือกของเราเป็น
ใช่
optional ว่าจะจดหรือไม่จดก็ได้ประมาณนี้เอ๊ะ
ใช่ครับ อืม
<laughs> ตรงคำถามหรือเปล่านะ
ตรงคำถาม ใช่ครับ ก็คืออันนี้คือหลักการง่ายๆสำหรับคนที่คิดอยากจะเริ่มต้นทำ อีคอมเมิร์ซขายของออนไลน์นะครับก็คือตามนี้เลยนะครับ
อือหือ ค่ะ
ก็คือไปทำการบ้านก่อน ก่อนที่จะเริ่มขายของไม่งั้นก็ต้องกลับมาแก้ปัญหาเองทีหลังใช่ไหมครับ
ใช
อย่างที่ปัญหาที่เคยทำมายกตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองเลยแบบ
่
โอ๊ย ฉันต้องตามมาแก้แล้ว
เออ
คือปัญหานี้คือแบบว่า ถ้าฉันรู้ตั้งแต่ต้นคงจะสบายมากกว่านี้
เออก็น่าจะเป็นเรื่องคิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง จี เอส ที ดีกว่าเพราะว่าเหมือนทีแรกตอนที่เราเริ่มธุรกิจมาเราไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยเราก็ทำกันไปแบบเขาเรียกว่าอะไรคือเราอยู่ตัวคนเดียวใช่ไหมเราก็ทำของเราไปแล้วแบบตอนหลังก็เลยมารู้ว่าเฮ้ยถ้าเราจด จี เอส ที เนี่ยเราสามารถเคลมภาษีเพิ่มได้คือมันไม่ เราใช้คำว่าภาษีไปได้ด้วยเราสามารถเคลม จี เอส ที ได้หรือว่าเราสามารถลดค่าชดค่าใช้จ่ายบางอย่างลงไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คิดว่า ควรศึกษาไว้นะคะปรึกษานักบัญชีก่อนนะคะ
แล้วในส่วนของงาน อีคอมเมิร์ซที่เราทำอยู่เนี่ย นอกจากจะขายของแล้วอะมันมี skill อื่นที่เราต้องเอามาช่วยให้ธุรกิจของเราเนี่ยไปได้ดีมากยิ่งขึ้น
อืม
มี skill ด้านอื่นไหม
ก็มีคืออย่างของแพทเนี้ยแพทจะเป็นคนยิงซื้อโฆษณาเองยิง ad เองทั้งหมดแล้วก็ทำพวกกราฟิกแล้วก็มีการทำคลิปขายของทางอ่า
ครับ
Instagram ทาง TikTok อะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
ครับผม ก็คือต้องทำเอง
ใช่คือเราทำเองเพราะว่าเราชอบทำแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดเราทำไม่เป็นก็ก็ไปจ้างคนอื่นทำ
คนทำ
ค่ะ
แล้วแล้วงานด้าน Content Creator เนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกสายงานหนึ่งที่ยังที่ยังคงทำอยู่ด้วยทุกวันนี้
ใช่ อันนี้เรียกว่าเป็นสายงานใหม่ดีกว่า เพราะเพิ่งเริ่มได้ประมาณปีหนึ่ง
สายงานใหม่
คือเป็นการเริ่มแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยค่ะ เพราะว่าเหมือนทีแรกอะแพทอยากจะทำคลิปเพื่อมาขายของให้ตัวเองแหละ เพราะว่า product แพทไม่ได้ จริงๆเราไม่ได้โฟกัสไปที่คนไทยโดยเฉพาะ คือไม่ได้โฟกัสว่าจะขายคนไทยเท่านั้นหรือไม่ใช่อะไรเงี้ย เหมือนเราเปิดขายไปทั่วออสเตรเลียแล้วก็ทั่วโลกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วช่วงนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแบบเรามีเว็บไซต์เรามี product มีทุกอย่างแล้วเราอยากลองเปิดตลาดคนไทยที่ออสเตรเลียดูเราก็เลยลองทำคลิปขึ้นมาอะไรอย่างงี้เผื่อว่าจะขายได้
อื ม ซึ่ง ครับผมคือคลิปนี้ก็เป็นคลิปพูดภาษาไทย
ค่ะ พูดภาษาไทยเลยก็คือตั้งใจเลยว่าฉันจะขายคนไทย <laughs> เราอยากเปิดตลาดเพิ่มอะไรอย่างงี้
อื ม แล้ว feedback ที่ทำ
feedback feedback ก็ก็ดีประมาณนึงแต่ว่ามันเหมือนช่วงนั้นน่ะ
ครับ
TikTok เราเราไปดูพวกแบบว่า life coach เลยว่าเขาบอกว่าเนี่ยนะยุคนี้นะคนเราเขาไม่ได้ดูแค่โฟกัสแค่สิ่งของเราซื้อของเราไม่ได้แบบถ้าเรามานั่งขายขายแต่คนเขาไม่ได้สนใจเราต้องมาขายตัวตนเราด้วยเราก็เอ้ยเราทำคลิปขายตัวตนด้วยดีกว่าเราก็แบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าถ่ายคลิปไปกินไปเที่ยวชีวิตของเราที่นี่ด้วยปรากฏว่าอันนั้นน่ะมันดันปังกว่าคลิปขายของอะ
อ้า
<laughs> ใช่
ว
มันกลายว่าแบบไอ้คลิปที่เราแบบว่าชวนคนไปกินไปเที่ยวที่นู่นที่นี่อ่ะคนดูเยอะคนแชร์เยอะแล้วคนน่ะมาจำได้จากตรงนั้นแล้ว
อืม
พอมันเริ่มแบบมีคลิปที่แบบ go viral หลายๆอันอ่ะก็เราก็เริ่มมี business ของที่เนี่ยติดต่อมาว่าแบบเอออยากให้มารีวิวนะอยากให้มาทานแล้วเขาก็เชิญไปทานก่อนบางที่เขาก็แบบโอ้อยากให้มารีวิวทำนู่นทำนี้ทำนั่นให้อะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกลายเป็นอีกธุรกิจหนึ่งขึ้นมาค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นการต่อยอดจากธุรกิจที่เรามี จากที่ขายของออนไลน์ แล้วก็ผันตัวเองมาเป็น Content Creator เนี่ยอะไรคือคือสิ่งที่ที่มาดลใจว่า เฮ้ย ฉันต้องทำ
โอเคก็ไล่ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทำเริ่มทำคลิปแนะนำพวกร้านอาหารแนะนำชีวิตที่นี่แรกๆค่ะแล้วมันก็เริ่มมีคลิปที่แบบเริ่ม go viral ใช่ไหมคะซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะคลิปนั้นเหมือนน่าจะไปแนะนำร้านหมูกระทะหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็แบบคือคลิปไม่มีอะไรเลยแบบไปนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนแล้วก็แบบว่าร้านอยู่นี่นะอร่อยจังเลยฮ่าฮ่าฮิฮิอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยใช่ป่ะแล้วเราก็โพสต์ลงไปปรากฏว่าคนดูเยอะมากแล้วเราอ่ะก็มีคนส่งข้อความมาหาเราบอกว่าแบบขอบคุณมากเลยที่แบบทำคลิปออกมาเหมือนพี่เขาอะมาอยู่กับสามีที่นี่ไม่มีเพื่อนไม่มีไม่รู้จักใครเลยแล้วก็พูดภาษาก็ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยก็แบบเหมือนขอบคุณที่น้องแบบว่าโพสต์คลิปลงมาทำให้พี่เหมือนกล้าที่จะออกไปข้างนอกกล้าที่จะแบบไปร้านอาหารอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเหมือนเขามองเราเป็นเพื่อน
อืม
เขามองเราเป็นเพื่อนเขาว่าแบบเราแนะนำว่าเฮ้ยไปร้านนี้สิแล้วเขาก็ลองไปตามทำให้เขาเหมือนรู้สึกกล้าที่จะไปหรือว่ารู้จักสถานที่ที่แบบใหม่ๆที่เขาแบบว่าจะได้ไปได้อะไรเงี้ยคือเหมือนเวลาเรารีวิวเราไม่ได้บอกแค่ว่าร้านนี้ชื่อนี้มีอาหารอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ว่าบางร้านน่ะเราแนะนำไปถึงขั้นแบบเฮ้ยเราต้องสั่งยังไงเขามีเมนูอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งคนบางคนที่เขาอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาก็อาจจะไม่มั่นใจ
อืม ไม่รู้จะสั่งยังไง
ไม่รู้จะสั่งยังไงไม่มั่นใจไม่กล้าเข้าไปร้านใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่พอเราไปบอกเขาอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้ฉันเคยเห็นแล้วฉันเห็นใน ไอ จี เห็นใน Tiktok อะไรเงี้ยเขาก็สามารถไปตามได้ซึ่งแบบแล้วพี่คนนั้นอ่ะพี่คนนั้นแหละเขาก็บอกเราว่าแบบเอออย่าหยุดทำนะคะแบบขอบคุณมากเลยที่แบบเหมือนทำให้พี่แบบกล้าออกไปทานอาหารข้างนอกบ้านจากที่แบบเหมือนเขาไม่กล้าออกไปไหนเพราะเขาไม่กล้าคุยกับใครอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าโอเคเนอะเขาคือคนกลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่เรารู้สึกว่าเราอยากเหมือนเป็นเพื่อนเขาอะเป็นเพื่อนทางออนไลน์ให้เขาให้เขาเข้ามาดูแล้วก็แบบหาอะไรทานหากิจกรรมทำอะไรที่เขาแบบอาจจะไม่กล้าทำหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไม่มีเพื่อนทำอะไรเงี้ยเราก็คือเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งให้เขาให้เขาแบบอาจจะหรือเขาอาจจะเอาไว้ดูเหงาๆอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็ได้รู้ด้วยว่าเอ้ยคนที่อยู่ออสเตรเลียเขาทำอะไรกินอะไรกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณแพทเนี่ยทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ
<chuckles>
จนปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นแนวหน้านะฮะของชุมชนไทย
อุ๊ย
เพราะว่าเป็น เป็น เป็นเป็นคลิปเป็นคลิปที่พูดภาษาไทยเนาะ
เคลมกัน <chuckles>
เพราะฉะนั้นคนไทยก็จะรับชมรับฟังค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่
ก็ถือว่าเป็น เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนไทยที่คนรู้จักเยอะเช่นกัน
อุ๊ย ขอบขอบคุณนะคะเป็นเป็นเป็นจริงๆแล้วจะบอกว่าคนที่เขาทำคอนเทนต์ภาษาไทยเนี่ยมีเยอะมากนะพูดจริงๆแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆนักเรียนที่นี่ซึ่งเขาจะไปสิงกันอยู่ใน
นะครับ
Tiktok
อ
ใช่แต่ว่าเราเข้าใจแหละว่าบางทีคุณพี่ที่เขาแบบว่าอาจจะอายุเยอะหน่อยก็อาจจะไม่ได้สันทัดทางนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาลงใน
ืม อ่ะ
ไอ จีให้พี่ๆเขาดูด้วย
เจซี แล้วก็ Facebook ด้วย
Facebook ด้วย
อ่าอ่ะ เราจะย้อนกลับไปนะครับ ก่อนที่จะมาอยู่เมลเบิร์นเนี่ย เรารู้มาว่าคุณแพทเนี่ยย้ายมาหลายเมืองเช่นกัน ใช่ไหมครับ อยู่มากี่เมืองแล้วครับ
ใช่ ก็เอาเอาตั้งแต่ปีแรกที่แพทมาออสเตรเลียนะคือแพทมา
ครับ
work and holiday ก่อนตอนนั้นย้อนกลับไปปีหนึ่งสาม แพทย้ายมาเอาไม่ไม่ใช่ย้ายมาแพทอยู่กรุงเทพใช่ป่ะแล้วแพทก็มา
อืม
work and holiday อยู่ที่ซิดนีย์ก่อนแล้วก็อยู่ได้ซิดนีย์แบบจนเกือบปีนะคะแล้วก็ค่อยย้ายไปไทยแล้วก็ย้ายไปบริสเบน <chuckles>
อื ม
ค่ะ
ช่วงที่อยู่ที่ซิดนีย์นะครับ เป็น working holiday แล้วช่วงนั้นได้ทำงานไหมครับ
อู่ทามจะบอกว่าเอาจริงๆนะถ้าให้เล่าเรื่องงานที่ซิดนีย์นะคือต้องเพิ่มมาอีก episode เลยค่ะคือมันบันเทิงมากบอกเลยเพราะว่าแบบเอาจริงนะงานแรกๆเลยนะก็คือคล้ายๆกับเด็กไทยที่มาอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่แล้วเราก็เริ่มจากงานร้านอาหารไทยเนอะแล้วก็ไปทำ clean ด้วย
อืม
เราก็ทำ clean อยู่ได้ประมาณแบบเดือนเดียวก็คือไม่ไหวเพราะว่ามันงานมันหนักมากคือเราแบบว่าเราเขาเรียกว่าอะไรเรานับถือคนที่สามารถทำงานอะไรอย่างนี้ได้คือมันหนักมันเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปทำร้านไทยใช่ไหมคะแล้วก็ทำกาแฟเป็นบาริสต้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าทำมาเยอะเหมือนกันในซิดนีย์
สมัยอยู่ซิดนีย์ ทำเยอะทำเยอะใช่สนุกสนุกนะ
แล้วตอนที่กลับมาที่เมลเบิร์น เอ๊ย ที่บริสเบนอีกครั้งเนี่ยครับ
ค่ะ
มาด้วยวีซาไหนครับ?
อ๋อ ตอนมาบริสเบนแพทมาเรียนก่อน
มาเรียนครับผม
ใช่ <laughs> แต่ว่ามันมีเหตุผลที่เราเลือกทำไมเราเลือกมาบริสเบนใช่ไหม
เลือกบริสเบนใช่
<laughs> ก็เรามีคนที่อยู่ที่นั่นค่ะที่ทำให้เราเลือกที่จะมาที่นั่น
แล้วชอบไหมครับ เมืองบริสเบน between ซิดนีย์กับบริสเบน
มันคนละอย่างดีกว่า
ครับผม
คือถ้าเราเป็นคนที่แบบว่าชอบทำกิจกรรมอะไรเงี้ย เราคิดว่าซิดนีย์น่าจะเป็นทางทางตัวเลือกนะ เพราะว่ามันมีอะไรทำเยอะดี มีอาหารให้กิน มีคนไทยอยู่ มีร้านอาหารไทย มีทะเล มี activity อะไรเงี้ย ในขณะที่บริสเบนเนี่ยเขาก็มี activity เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่เท่าซิดนีย์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าข้อดีของบริสเบนก็คือแบบอากาศดีกว่า
ครับผม
ค่ะ
แล้วจากบริสเบนย้ายมาเมลเบิร์นเนี่ย ใช้เวลานานไหมครับ?
แพทอยู่เรียนที่บริสเบนประมาณสามปีอะค่ะ แล้วก็ตอนที่เราเรียนจบน่ะ เราก็เหมือนพยายาม apply งานเนาะ เพราะว่าเราเราเรียนจบเราก็ต้องทำงานถูกไหม <laughs> เราก็แบบรู้สึกว่าเราอะอยากทำงานที่มันมากกว่า งานแบบขายกาแฟช่วงอยู่บริสเบนแพทก็คือแบบก็ทำงานร้านกาแฟอะไรเงี้ย คือไม่ได้บอกว่าทำร้านกาแฟไม่ดีนะทุกคน <laughs> คือบอกไว้ก่อน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเรียนจบแล้วเราอยากทำงานในสายที่เราเรียนมาแล้วเราก็มีประสบการณ์จากเมืองไทยมาอะไรเงี้ย
อา
เราอยากพยายามจะ
ครับ
apply งานที่แบบตรงกับสิ่งที่เราเรียนมาตรงกับความสนใจอะไรอย่างงี้ เราก็เลยพยายาม apply งานคือ apply เยอะมาก apply ไปเป็นร้อยที่แต่ว่าเรารู้สึกว่าความที่เราอยู่บริสเบนนะแล้วงานแพทน่ะคือแพทได้ apply งานพวก marketing อะไรพวกเนี้ยแล้วแพทรู้สึกว่าพวกบริษัทใหญ่ๆอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ได้ไม่ที่บริสเบนเขาไม่ได้มีเยอะ หรือต่อให้มีเขาก็ไม่ได้มองเราเป็นตัวเลือกแรกเพราะก็มีคน local คนอะไรที่เขาเก่งๆกว่าเราอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมองกลุ่มนั้นเป็นตัวเลือกก่อนเรา เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันยากเนอะมันถ้าเราอยู่ที่นี่ต่อไปเราจะหางานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เราก็เลยเริ่มเปลี่ยนจาก apply งานแถวบริสเบนและละแวกใกล้เคียงเป็น <laughs> apply ไปทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ใช่แล้วเราก็บอกเลยว่าฉันพร้อมย้ายนะ ฉันไปได้หมดเลยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเขาเขาไม่ใช่เหนื่อย เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจำกัดตัวเองแค่เมืองนี้แล้วใช่เราอยากแบบว่าเปิดโอกาสว่าแบบเออถ้าเรามีที่อื่นที่เราน่าจะสนใจเขาน่าจะสนใจเราเนี่ยเราก็พร้อมที่จะย้ายเราก็เหมือนพยายามเปลี่ยน
แค่เมืองนี้อา
scope งานนิดหน่อยด้วยคือเรายังหางาน marketing แต่ว่าลอง search แบบว่างานที่เขาแบบอยากได้คนไทยหรือว่า Thai speaker อะไรเงี้ยเขาอาจจะทำธุรกิจกับที่เมืองไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราลองหางานที่มันแบบตรงตรงกลุ่มที่เขาน่าจะสนใจเราอะไรประมาณนี้ค่ะนั่นแหละ
ครับ แล้วสรุปก็คือได้
ก็เลยได้งานที่เมลเบิร์น
อา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมย้ายจากบริสเบนมาเมลเบิร์น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงที่ได้งานที่เมลเบิร์นเนี่ยครับ ก่อนจะโดนโควิดนานไหมครับ?
เออถ้าทำอยู่ประมาณสี่ห้าเดือน
โอ้ สี่ห้า เดือนเอง
ค่ะใช่
แล้วก็
ไม่นานเลย
โควิดสลาด
แล้วก็โควิดแล้วคือเราก็ตกงานช่วงโควิดพอดี
ครับผม
ก็นั่นแหละ
นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างแบรนด์ Victoria ก่อนที่จะย้ายมาออสเตรเลียนะครับ
ใช่
คืออยู่ที่ไทย ช่วงนั้นคือทำงานหรือยังครับ?
คือถ้าไล่ไทม์ไลน์นะแพทอะเรียนจบแล้วก็ทำงานที่ไทยได้ประมาณเกือบเกือบสองประมาณน่าจะประมาณสองปีได้ค่ะแล้วเราก็
สองปีครับ
ค่อย apply work and holiday มาอยู่ที่ซิดนีย์แล้วก็
บอกได้ไหมครับว่าสายงานที่ทำที่เมืองไทย
อ๋อแพททำเป็น Creative Producer รายการทีวีที่ไทย <laughs> คือคือพูดจริงๆว่ามันก็ค่อนข้างโอเคแล้วตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่สตาร์ทมันไม่ได้แย่
อืม โอ้ โอใช่
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอาจจะเบื่อหลายๆอย่างเบื่อ คือเราบอกว่าคือตอนนั้นมันวัยรุ่นด้วยนะพูดตามตรงคือวัยรุ่นมันจะไป
ตอนนั้นอายุเท่าไรครับบอกได้ไหม?
ตอนนั้นอายุยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าวัยรุ่นเวลามันหัวร้อนเรื่องอะไรมันจะอารมณ์มันจะแรงกว่าผู้ใหญ่เดี๋ยวพอเรารู้สึก
ยี่ อาๆๆฮอร์โมนเนาะ ฮอร์โมนมันฉุดฉีดเนาะ
ใช่เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งมันไม่ได้แล้วว่ะก็เลยก็เลยย้ายมาเลย
ครับผม
แค่นั้นเอง
ช่วง อ่า ก่อนที่จะย้ายมาออสเตรเลียเนี่ย process ในการเตรียม เตรียมตัวว่า โอเค ไม่อยู่แล้วเมืองไทย ฉันตัดสินใจแล้ว จะย้ายไปอยู่ออสเตรเลีย เราคิดนานไหม?
อันนี้ขอขึ้น warning ก่อนนะคะว่าไม่แนะนำให้น้องตามนะคือเราแทบไม่คิดอะไรเลย
อ้อ ไม่คิดอะไรเลย
คือเราเราจะบอกว่าเราเป็นคนที่วางแผนเราก็ไม่แทบคือณตอนนั้นนะเราแทบไม่ได้วางแผนอะไรเลยเราไม่รู้จักใครที่นี่เลยแล้วเราก็ไม่ได้มีตัวเลือกอื่นด้วยคือก่อนก่อนหน้านี้คุณอาจจะถามว่าทำไมเลือกมาซิดนีย์ถูกป่ะแบบคนเด็กไทยที่จะชอบดีเบตกันเมลเบิร์นหรือซิดนีย์หรือบริสเบนอะไรเงี้ยสำหรับเราเราไม่ได้คิดอะไรเลยเรารู้สึกว่าเรา
ใช่ครับ อา
apply work and holiday พอวีซ่าได้ปุ๊บคือตอนก่อน apply มันจะต้องไปสอบภาษาอังกฤษใช่ป่ะเราก็สอบภาษาอังกฤษพอผลออกเราก็
ครับ
apply วีซ่าไปกดนู่นนี่นั่นทุกคนรู้ process อยู่แล้วเนาะแล้วพอวีซ่าออกปุ๊บเราก็จองตั๋วเครื่องบินกรุงเทพซิดนีย์เราก็บินมาเลย
One way
เออใช่ one way
One way เลย ไปตายระดับหน้า
ใช่ จริงคือไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วก็ตอนมาคือมานอนโฮสเทลแล้วก็ค่อยไปหาบ้านเอาอะไรเงี้ยคือเออมัน random มากเลยเนาะ <laughs> ใช่
Random Random มากแต่ก็ถือว่าเส้นทางชีวิตที่เลือกเดินทางจากเมืองไทยมาออสเตรเลียมาถึงปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ไปได้ค่อนข้างสวย
เอออาจจะเพราะว่ามันผ่านมาสิบปีแล้วมันมันราบรื่นแล้วแต่ว่าณวันแรกๆอ่ะแน่นอนมันมัน struggling เหมือนคนอื่นๆแหละแบบหางานยากไปทำร้านอาหารไทยก็โดนเขาไล่ออกเพราะว่าฟังออเดอร์ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็มีหรือว่าหลายๆอย่างค่ะมันมันแต่ว่าเหมือนเราผ่านจุดนั้นมาแล้ว
สิบ ครับ มัน ครับผม ครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย อยากอยู่ไทยหรืออยากย้ายมาอยู่ที่นี่
ตอบยากมากพูดตรงๆตอบยากมากจริง
อา
<laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนที่เรามาทีแรกเรามาด้วยอารมณ์แบบวัยรุ่นหัวร้อนเนอะอะไรเงี้ยแล้วพอเรามาอยู่สักพักหนึ่งแล้วเรากลับไปไทยรอบก่อนหน้าที่เราจะไปเรียนที่บริสเบนอะเราก็เหมือนไปทำงานที่มันโอเคขึ้นเหมือนเราแบบเหมือนเรามา
อา ครับ
up level อะกับจากที่เราเคยทำงานปกติแล้วเราแบบมาได้ภาษาเพิ่มขึ้นได้อะไรเงี้ยเรากลับไปอะเราได้โอกาสที่มันดีขึ้นมากๆแล้วก็แบบเงินเดือนดีรายได้ดีงานดีแบบตรงใจทุกอย่างแล้วมันก็เริ่มมีไขว้เขวว่าแบบเอ๊ะหรือว่าที่ไทยจะดีกว่านะอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือตอบยากมากจริงๆแต่ว่าถ้าให้เลือกอีกครั้งก็คิดว่าน่าจะอยากมาอยู่ที่ออสเตรเลียนี่แหละคิดว่านะ
ครับผม ด้วยความที่งานหรือว่าธุรกิจที่มีเนี่ยมันเป็นออนไลน์ แล้วก็ Content Creator สายงานที่ทำก็คือสามารถทำได้ทุกที่ ถ้าให้เลือกกลับไปอยู่ที่ไทย และยังทำงานสองตัวนี้อยู่กลับไหมครับ
โหคำถามนี้ตอบยากมากเลยนะ คือเราอะรู้สึกว่าเมืองไทยอะก็มีข้อดีข้อเสียที่ออสเตรเลียก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันแต่ว่าสำหรับเราอะเราอะชอบไลฟ์สไตล์ที่นี่คือแพทชอบไลฟ์สไตล์ที่นี่มากๆเรารู้สึกว่าบางสิ่งมันเป็นเรื่องที่เมืองไทยอะต่อให้เรารวยแค่ไหนเราก็ซื้อไม่ได้เช่นเราไม่สามารถซื้ออากาศบริสุทธิ์ได้นอกจากเราอยู่ในบ้านทั้งวันแล้วก็เปิด
อืม
เครื่องกรองอากาศทั้งวันอะไรเงี้ยหรือว่าเราซื้อความปลอดภัยในชีวิตประจำวันไม่ได้อยู่เมืองไทยเราจะโดนลูกคนรวยสักคนมาขับรถชนเราแล้วก็เราก็เสียชีวิตโดยที่เรียกร้องอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอะไรพวกเนี้ยมันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามาอยู่ออสเตรเลียแล้วมันค่อนข้างโอเคสำหรับเราแต่ว่าไม่ใช่ว่าเมืองไทยไม่ดีนะคะเมืองไทยเราก็มีครอบครัวมีญาติพี่น้องที่เราบอกว่าอยากกลับไปอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเออพูดยากนะ
ก็เป็นพูดยากเนาะมันเป็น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 ่คำถามที่แบบว่ามันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เราต้องมา
<laughs> เออพูดยากใช ใช่ใช่
considering คิดพิจารณาหลาย ๆ อย่างเนาะอืม
ใช่คือคือเราจะบอกว่าเราไม่ได้บอกว่าประเทศออสเตรเลียมันคือแบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีข้อเสียเลย คือมันมี มันมีอยู่แล้ว ทุกที่มันมีข้อดีข้อเสีย แต่ว่าสำหรับเราเราแค่รู้สึกว่าที่นี่มันเหมาะกับเรา เราสบายใจที่อยู่ที่นี่มากกว่าตอนนี้
ครับผม ก็เป็นเรื่องราวของอ่านักธุรกิจสาว <laughs> อีคอมเมิร์ซนะครับที่ขายของออนไลน์ในเมลเบิร์นจนเป็นมีแบรนด์ของตัวเองประสบผลสำเร็จจนที่สามารถจะต่อยอดไปอีกแบรนด์ต่างๆในอนาคตข้างหน้านะครับ
อุ๊ย
ก็อยากให้ ฝากกิจการตัวเองแล้วก็แนะนำตัวเองก่อนที่เราจะปิดรายการครับผม
ค่ะ <laughs> ก็ยังไงก็ฝาก Website ด้วยนะคะ Victoria Closet and Co ก็สามารถซื้อได้คือของแพทได้ขาย clip on earring สำหรับคนที่แบบไม่ได้เจาะหูหรือว่าคนที่แพ้โลหะอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้ แล้วก็ทำแบบสั่งทำจิวเวลรี่สั่งทำแบบว่าสร้อยชื่อกำไล earring อะไรพวกนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นแบบว่า customize ได้อืม
customize ได้ค่ะ
แล้วก็ฝากให้ติดตามช่อง Content Creator ของตัวเองด้วย
อ๋อ <laughs> ก็ฝากติดตามแพทนาริสานะคะสำหรับใครที่อยากหาที่กินที่เที่ยวในออสเตรเลียเนอะก็เข้ามาดูกันได้เราก็พยายามแบบว่าหาคอนเทนต์หากิจกรรมแล้วก็หาร้านอาหารใหม่ๆมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูนะคะเผื่อใครเหงาๆอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็ลองมาไถ ไถดูว่าเอ๊ะวันนี้จะไปกินอะไรดีอยากหาอะไรแปลกๆใหม่ๆกินหรือว่าอยากหาร้านอาหารใหม่ๆกินก็ลองเข้ามาหาค้นหากันได้ค่ะ
โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตให้กันฟังนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ